กลับมารับชมคนค้นโลกอีกเช่นเคยนะครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูเรื่องราวของเอเวอเรสต์ เขาว่ากันว่าไม่ใช่ภูเขาที่สูงที่สุดในโลก เพราะอะไร วัดจากอะไร และภูเขาลูกไหนกันแน่ที่สูงที่สุดครับ แน่นอนว่ายอดเขาเอเวอเรสต์นั้นสูงมาก สูงถึง แปดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า เมตร ซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางอย่างยากลำบากนานหลายอาทิตย์ เพื่อให้ไปถึงยอด ผู้ที่ทำสำเร็จถือเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ที่มีความสามารถที่สุดในโลกครับ แต่อย่างไรก็ตามหากนับตั้งแต่ฐานถึงยอดแล้ว เอเวอเรสต์ไม่ใช่ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก แต่กลับเป็น maunakea ในฮาวาย ที่สูงจากระดับน้ำทะเลเพียง สี่พันสองร้อยห้าสิบ เมตร กลายเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลก ตัวเลขนี้อาจทำให้หลายคนสับสนได้ เพราะน้อยกว่าเอเวอเรสต์อย่างเห็นได้ชัด ทั้งหมดแตกต่างที่วิธีการนับครับ หากนับจากระดับน้ำทะเล เอเวอเรสต์คือยอดที่สูงที่สุดไม่มีใครเทียบ แต่หากนับจากฐานถึงยอด ผู้ชนะจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพราะ maunakea นั้นมีฐานส่วนหนึ่งจมอยู่ใต้มหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งฐานนั้นสูงมากถึงประมาณ หกพัน เมตร กล่าวอีกนัยหนึ่งเกินกว่าครึ่งของ maunakea จมอยู่ใต้น้ำนั่นเองครับ เมื่อนับรวมกันทั้งหมดแล้วทำให้มันมีความสูงถึงราว หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบ เมตร สูงกว่าเอเวอเรสต์เกือบ สอง กิโลเมตร กลายเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลกเมื่อนับจากฐานถึงยอด ไม่เพียงเท่านั้น maunakea ยังเป็นภูเขาไฟที่สูงที่สุดในโลกด้วยเช่นกันครับ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันก่อตัวขึ้นเหนือจุดร้อนของเปลือกโลก ซึ่งเป็นบริเวณที่หินหนืดหรือแมกมาจากชั้นแมนเทิลหรือชั้นเนื้อโลก พุ่งผ่านระหว่างเปลือกโลกและปะทุขึ้นสู่พื้นผิว เมื่อแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนผ่านจุดร้อน ภูเขาไฟหลายลูกก็ก่อตัวขึ้น maunakea อาจก่อตัวขึ้นเมื่อราวหนึ่งล้านปีก่อน และปัจจุบันยังคงเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้ว โดยครั้งสุดท้ายที่มันคำรามคือเมื่อประมาณ สี่พันห้าร้อย ปีก่อน นอกจากนี้ maunakea ยังเป็นที่ตั้งของหอดูดาวทางดาราศาสตร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในหอที่ใหญ่ที่สุดในโลก ชื่อเดียวกับภูเขานั่นคือ maunakea เช่นกัน ด้วยระดับความสูงนี้ทำให้มันสูงกว่าร้อยละสี่สิบของชั้นบรรยากาศโลก ทำให้กล้องโทรทัศน์ขนาด สามสิบ เมตร มูลค่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ หรือราว สี่หมื่น กว่าล้านบาท มองเห็นวัตถุในจักรวาลที่อยู่ห่างไกลได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น และมีการรบกวนจากชั้นบรรยากาศน้อยลงครับ สิ่งที่น่าสนใจคือโลกของเราไม่ได้เป็นทรงกลมสมบูรณ์ แถบเส้นศูนย์สูตรของโลกนั้นนูนออกมา ทำให้ผู้คนที่อยู่แถบนั้นเช่นประเทศเอกวาดอร์ เคนยา แทนซาเนีย อินโดนีเซีย อยู่ใกล้ดวงจันทร์มากกว่าคนที่อาศัยแถบขั้วโลกเหนือหรือใต้ถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ส่วนไทยอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรเล็กน้อยครับ แต่แน่นอนว่าสำหรับนักปีนเขาที่ปีนเขาเอเวอเรสต์จะยังคงได้รับการชื่นชมถึงที่สุดต่อไป เนื่องจากความยากลำบากในการไปถึงยอด ซึ่งต้องใช้แรงกายและแรงใจเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย นักปีนเขาต้องใช้เวลาราว สิบ วันเพียงเพื่อไปถึงเบสแคมป์ของเอเวอเรสต์ จากนั้นก็ต้องอยู่ที่นั่นอีกประมาณ หก สัปดาห์ เพื่อให้ชินกับสภาพอากาศและความเบาบางของออกซิเจน แล้วต้องปีนขึ้นไปท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บอย่างยากลำบากอีกราว เก้า วัน ดังนั้นผู้ที่ทำสำเร็จคือหนึ่งในสุดยอดผู้กล้าของโลก ซึ่งพิชิตยอดภูเขาที่สูงที่สุดเมื่อวัดจากระดับน้ำทะเลครับ และคุณรู้หรือไม่ว่ายอดเขาเอเวอเรสต์สูงขึ้นประมาณ สอง ฟุต จากการสำรวจคู่ขนานที่จัดทำขึ้นทั้งสองประเทศ การวัดความสูงของยอดเขาเอเวอเรสต์ครั้งล่าสุดยังไม่ได้กำหนดไว้อย่างเป็นทางการ เนื่องจากอยู่ในกระบวนการพิสูจน์ความแม่นยำโดยเหล่านักวิทยาศาสตร์และนักสร้างแผนที่ทางการจีนและเนปาลประกาศจุดสูงที่สุดในโลกครั้งใหม่ ยอดเขาเอเวอเรสต์อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล แปดพันแปดร้อยสี่สิบแปดจุดแปดหก เมตร ตามผลการสำรวจที่นำเสนอในวันที่ แปด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งสูงกว่าระดับความสูงที่รัฐบาลเนปาลเคยรับรองไว้ก่อนหน้านี้ประมาณ สอง ฟุต หรือ ศูนย์จุดหก เมตร การวัดระดับความสูงซึ่งประกาศเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาในแถลงการร่วมของกรมการสำรวจประเทศเนปาลและทางการจีน ถือเป็นจุดสำคัญของโครงการที่ดำเนินมาหลายปี เพื่อวัดความสูงของเทือกเขาในตำนานลูกนี้ และเป็นการสำรวจเอเวอเรสต์อย่างจริงจังครั้งแรกในรอบ สิบหก ปี ความพยายามดังกล่าวได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิดจากผู้เชี่ยวชาญทางภูมิศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิทยาศาสตร์ที่วิเคราะห์ว่าแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดแปด ในปี สองพันสิบห้า ส่งผลกระทบต่อภูมิภาคนี้อย่างไร ในฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมากลุ่มนักสำรวจและมัคคุเทศก์ชาวเนปาลกลุ่มเล็กๆ ต้องอดทนกับความหนาวเหน็บของการเดินขึ้นเขาในเวลากลางคืน โดยมาถึงจุดสูงสุดในเวลา สามนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น เพื่อทำงานโดยหลีกเลี่ยงความหนาแน่นของนักปีนเขาที่มาจากทั่วทุกมุมโลก เราต้องการส่งสารไปยังประชาคมโลกว่าเราสามารถทำบางสิ่งได้ด้วยทรัพยากรและกำลังคนด้านเทคนิคของประเทศเราเอง หัวหน้าเจ้าหน้าที่สำรวจของโครงการกล่าวกับ National Geographic จุดสูงสุดทางเทคโนโลยีในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ราดานาซิกดา นักคณิตศาสตร์พบว่าเอเวอเรสต์เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลก ในขณะที่เขาทำงานให้กับ Great Trigonometrical Survey ซึ่งเป็นโครงการที่อุทิศให้กับการสำรวจและทำแผนที่อนุทวีปอินเดีย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา การสำรวจอื่นๆพยายามหาความสูงที่แท้จริงของภูเขาลูกนี้ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในยุคนั้น จนกระทั่งการถือกำเนิดของดาวเทียม นักสำรวจได้ใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่ากล้องสำรวจ ซึ่งเป็นเครื่องมือวัดแสงที่มีความแม่นยำ และติดตั้งอยู่บนขาตั้งกล้อง เพื่อวัดมุมระหว่างจุดที่กำหนด สอง จุด ทีมสำรวจใช้วิธีวัดความสูงของเอเวอเรสต์จากระดับน้ำทะเล โดยเริ่มที่อ่าวเบงกอลไปทางเหนือจนกว่าจะเห็นยอดเขา การสำรวจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ โดยใช้เทคนิคที่คล้ายคลึงกัน ให้ผลการคำนวณว่าเอเวอเรสต์อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล แปดพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม เมตร ซึ่งเป็นตัวเลขที่หลายประเทศและผู้ผลิตแผนที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า การสำรวจที่นำโดยนักทำแผนที่และนักสำรวจบรัดฟอร์ด วอชเบิร์น ผู้ได้รับการสนับสนุนจากสมาคม National Geographic ถือเป็นครั้งแรกที่ใช้เทคโนโลยี จี พี เอส ในการวัดยอดเขาเอเวอเรสต์ ผลลัพธ์ของทีมสามารถวัดความสูงได้ แปดพันแปดร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดเจ็ด เมตร จากระดับน้ำทะเล ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทางสมาคมยังคงใช้อยู่ จนกว่าจะสามารถตรวจสอบการวัดความสูงใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ การติดตั้งที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น เพื่อให้การสำรวจครั้งใหม่สมบูรณ์ที่สุด ทีมเนปาลจึงตัดสินใจใช้ทั้งสองเทคนิค เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า กัวตั้มได้เดินขึ้นสู่จุดสูงสุดของเอเวอเรสต์ พร้อมกับเพื่อนร่วมทีม สี่ คน และติดตั้งเครื่องรับ จี พี เอส พร้อมกับเรดาร์ เพื่อวัดความลึกของหิมะที่กองอยู่ด้านบนของหิน ในขณะเดียวกันทีมนักสำรวจอีกทีม รออยู่ในสถานที่อีก แปด แห่งที่มองเห็นยอดเขาเอเวอเรสต์ เพื่อกำหนดระดับความสูงในเวลาพระอาทิตย์ขึ้น ซึ่งเป็นช่วงที่บรรยากาศปลอดโปร่งที่สุด ด้วยกล้องสำรวจแบบเลเซอร์อันทันสมัย แต่หลังจากกรมการสำรวจของเนปาลทำงานภาคสนามเสร็จแล้ว โครงการดังกล่าวก็ติดหล่มในการเมืองระหว่างประเทศ ระหว่างการเยือนประเทศเนปาลของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า เจ้าหน้าที่ประกาศว่าทั้งสองประเทศจะร่วมมือการสำรวจภูเขาอีกครั้ง เพื่อชะลอการเปิดเผยระดับความสูงใหม่ ทางการจีนกล่าวว่าทีมนักสำรวจชาวจีนกำลังทำงานอยู่ทางด้านทิศเหนือของภูเขาในฤดูใบไม้ผลิ วัดความสูงของยอดเขาโดยใช้เครือข่ายดาวเทียมเบโดของจีน ซึ่งเป็นคู่แข่งกับระบบ จี พี เอส ตอนนี้ผลประกาศออกมาแล้ว โดยตัวแทนทั้งจากสองประเทศแสดงความมั่นใจอย่างยิ่งต่อระดับความสูงใหม่ แต่กัวตั้มแสดงความคิดเห็นว่าไม่ว่าจะแม่นยำแค่ไหน การสำรวจทุกครั้งก็มีข้อผิดพลาดเล็กน้อย ในการทำแผนที่เชิงสำรวจ เราไม่สามารถหาจุดหรือระดับความสูงที่แน่นอนได้ เขากล่าวและกล่าวปิดท้ายว่าเรากำลังพยายามค้นหาค่า เอ็ม พี วี ค่าที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ เอ็น จี ไทย ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ